สวัสดีวันดีๆครับทุกคน วันนี้ขอพาพวกเราไปเติมความใจฟูให้กับชีวิตหน่อย พื้นที่ที่เคยเป็นที่นาแต่ดินไม่เหมาะสม จึงปรับเปลี่ยนมาเป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ผมจะพาทุกคนไปที่บ้านโคกไม้แดง ตำบลหูทำนบ อำเภอปะคำกันครับ ที่นี้คือสวนของพี่แสง นายแสงจันทร์สาขยังพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สิบสี่ ไร่ พี่แสงแบ่งพื้นที่ตรงที่เราเห็นนี้เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอม ให้ผลผลิตตลอดทั้งปี มีพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อประจำถึงในสวน อายุมะพร้าวนี้ย่างเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะครับ มะพร้าวที่นี่ดกมาก มีร่องรอยการตัดทลายขายไปใหม่ๆด้วย มุมที่ผมชอบมากเป็นพิเศษของที่นี่คือตรงนี้เลยครับ ผมมาทีไรต้องมาถ่ายภาพเก็บไปอวดเพื่อนๆเสมอ พี่แสงจะทำคูน้ำขั้นระหว่างร่องของมะพร้าว เพราะที่นี่เป็นดินแบบน้ำซับ น้ำจะไหลออกมาจากในดินเองตลอดเวลา จึงไม่สามารถทำนาได้นั่นเองครับ ทำให้น้ำที่นี่ไม่เคยแห้ง การจัดการระบบน้ำจึงมีให้เห็นตลอดทั้งสวนที่เราเดินชมกันครับ พี่แสงจะมีสิ่งใหม่ๆ ในสวนอวดเราทุกครั้งที่เรามา เพราะพี่แสงเป็นเกษตรกรสมัยใหม่ ชอบเรียนรู้และศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต พื้นที่ของสวนถูกแบ่งปลูกไม้ยืนต้น ทั้งที่เป็นไม้ผล ไม้ไผ่สำหรับใช้สอยในสวน ไม้เนื้อแข็งเอาไว้เพื่ออนาคตของลูกหลาน และยังช่วยกันลมแรงที่จะพัดทำให้ผลผลิตในสวนเสียหายได้นั่นเอง ในส่วนตรงนี้เป็นพืชผักสวนครัว และที่นาสำหรับบริโภคในครัวเรือน จริงๆแล้วพี่แสงบอกเราว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับ มีขายและแจกเพื่อนบ้านตลอดทั้งปี ทุกคนดูสิครับ บรรยากาศดีมาก เดินไม่ครบ สิบสี่ ไร่นะครับวันนี้ วันหน้าผมจะพาเดินมุมอื่นๆ ของสวนกันใหม่ ใครอยากมาเติมพลังบวกให้ตัวเอง พี่แสงยินดีต้อนรับทุกคน ที่นี่จะมีคนเข้ามาดูงาน และบางคนมานอนแคมปิ้งก็มีครับ ผมขอเดินสูดอากาศบริสุทธิ์อีกสักหน่อย ก่อนนะครับ ชีวิตดีๆมีที่นี่เลย